ครับกะสวัสดีพี่น้องครับ ผมอีสาน ยูทูป อีสาน ยูทูป วันนี้ครับกะจะมาอัปเดต งัวน้อยตัวนี้นะครับที่ติดโรคลัมปีสกิน คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ครับคลิปที่สาม อีสาน ยูทูป ก็เลยมาอัปเดตติดตามให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับในการรักษา การรักษางัวน้อยตัวนี้นะครับที่ติดลัมปีสกิน แต่พี่น้องได้ติดตามช่องอีสาน ยูทูป เกี่ยวกับโรคลัมปีสกิน งัวน้อยตัวนี้นะครับตอนนั้นนะครับ ในต้นในโตมันนี่ครับ เต็มไปด้วยตุ่มนะครับว่าแม่นสิบ่เว้นแม้แต่หูขุมขนเดียวนะครับ ผมก็สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ เบิ่งอาการของตุ่มเพิ่นนะครับเบิ่งอาการของตุ่มเพิ่น เบิ่งเลยครับพี่น้อง แต่ก่อนน่ะ ตุ่มมีแต่ตุ่ม ผุพองใหญ่ๆนะครับตัว ให้พี่น้องเบิ่งนะครับเด้อ ตอนนี้อาการก็หายดีนะครับ เบิ่งตุ่มนะครับเด้อ ตกสะเก็ดไปเรียบร้อยแล้วครับ ตกเกล็ดตอนนี้เพิ่นคันเพิ่นก็จะให้เกานะครับ มันก็จะขัวออก ให้พี่น้องเบิ่งไกลๆเลยครับผม วิธีรักษานะครับที่อาการหายดีขนาดนี้นะครับ เป็นมือเป็นในสองมือนะครับเป็นในสองมือกะ เอิ้นหมอมาฉีดนะครับฉีดครั้งแรกกะ สามเข็มครับผม หลังจากคุณหมอเพิ่นฉีดยาให้แล้ว ก็รักษาแบบ ประกอบ ไปด้วยพื้นบ้านนะครับแบบพื้นบ้านนะครับก็ ยาก็มียาเขียวใบโพธิ์นะครับยาฮิโรไมซินยาพารา ครับผม แผลแห้งชนิดดีเลยครับแผลแห้งชนิดดีแล้ว แผลยุบลงไปนะครับเหลือแต่รอตกเกล็ดอย่างเดียว ยาเขียวใบโพธิ์ให้กินหกเม็ดยัดเข้าไปกับกล้วย นะครับ ที่นี่ยาฮิโรไมซินก็ให้กินสองเม็ดเสาแรงนะครับทั้งสองอย่างทั้งฮิโรไมซินทั้ง ยาเขียวใบโพธิ์ครับ ผมก็เลยมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครั้งนะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่สามของงัวน้อยตัวนี้นะครับ อาการหายดีจริงๆนะครับอาการหายดีอีหลีผมก็เลยได้มา อ่าบอกกล่าวเล่าต่อให้พี่น้องเฮา ได้เบิ่งอีกครั้งนะครับสำหรับงัวน้อยตัวนี้ ก็ ให้พี่น้องเฮาที่ ได้เบิ่งคลิปนี้นะครับที่งัวเจ้าของเป็นโรคลัมปีสกิน ก็ให้เอาไปรักษาด้วยครับเด้อ ครับแผลหายเลยครับ ไปรักษาแบบผมนี่แหละครับแบบผมบอกให้พี่น้องได้ฟัง ตอนนั้นนะครับอาการหนัก ถึงขั้น บ่กินหญ้าเลยครับ แทบสิบ่รอดเลยนะครับพี่น้อง กระจากมื้อนั้นมาฮอดมื้อนี้นะครับ ก็ใช้เวลารักษาอยู่ หนึ่งเดือนนะครับ ประมาณหนึ่งเดือนกับอีกห้ามื้อนะครับ เพราะว่าวันที่สามสิบ พฤษภานะครับอาการของเพิ่นเป็นที่แรก วันที่สามสิบพฤษภา ที่เห็นครั้งแรกเลยนะครับ หลังจากหายมาก็ได้เอิ้นหาหมอเพิ่นมาฉีดให้นะครับ ตอนนี้แผลเริ่มดีแล้วครับ ถือว่าแผลแห้งสนิทดีนะครับ มันก็มีการคั่นนะครับคั่นก็ เฮ็ดให้ เกล็ดขัวนะครับ พี่น้องครับถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ นำด้วยพี่น้องเด้อ ก็กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำครับ เพื่อสิรับคลิปใหม่ๆก่อนหมู่นะครับ คันนะครับอย่าให้เกาอย่าให้เกา เพราะว่าแผลเพิ่นเริ่มตกเกล็ดนะครับ ก็ให้มีอาการเกา ผมก็ สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนะครับอ่าแผลที่มัน มันเป็นเป็นแผลเบอะหวะที่แรกๆเลยครับ นี่ก็แผลหนึ่งนะครับแต่ก่อนนี่เป็นแผลใหญ่ขนาด หัวโปมือโปตีนนี่ครับ ตอนนี้ยุบแล้วแผลแห้งลงนะครับก็ยุบลงเป็นหลุม หายอีหลีครับ มั่นใจเลยว่าหายนะครับ รักษาแบบ ตัวยาที่ผมได้แนะนำให้พี่น้องในคลิปนี้นะครับ หวังว่าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้ ก็คงจะเอาไปใส่ ก็เป็นกำลังใจให้ได้พี่น้องเด้อ ก็ให้งัวพี่น้องเฮาหายไวๆนะครับก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ได้เบิ่ง คลิป ช่อง อีสาน ยูทูบ นะครับคลิปงัวที่เป็นโรคลัมปีสกิน กะหลายๆท่านนะครับที่แสดงความคิดเห็นมาและกะหลายๆท่าน ที่คอมเมนต์มานะครับบอกตัวยาดีๆบอกวิธีรักษา อีสาน ยูทูบ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณแทนพี่น้อง ที่งัวเป็นโรคลัมปีสกินแล้วก็เอาไปใส่วิธีใส่วิธีรักษานะครับ แล้วก็บอกตัวยาดีๆมาขอบคุณอีหลีครับ ขอบคุณ ผู้ที่หวังดีและก็แนะนำวิธีใส่วิธีรักษาตัวยาดีๆผ่านช่องอีสาน ยูทูบ นะครับขอบคุณแทนพี่น้อง ถือว่าแห้งนะครับถือว่าหาย อยู่ในขั้น แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แหละครับ แต่ก่อนเนี่ยซึมนะครับหญ้าบ่กิน อาการซึมเศร้านะครับ เป็นไข้ ช่วงนั้นนะครับก็มี การรักษาแบบ ยาเขียวใบโพธิ์ เป็นครั้งแรกให้กินครั้งแรกเลยครับ หกเม็ด แล้วก็ฮิโรไมซินให้กินสองเม็ด ยัดเข้าไปใน หน่วยกล้วยนะครับ เช้าแลง แล้วก็มียาพารา ครับ ยาพาราก็แก้ไขเด้อพี่น้อง ยาฮิโรไมซินนะครับยาฮิโรไมซินนี่แก้ ฝีแผลหนอง แล้วก็ ยาเขียวใบโพธิ์ก็เป็นยา แก้หอนในนะครับ ถ้าผู้เฒ่าโบราณเพิ่นก็ว่าเป็นอีสุกอีใสนะครับเป็นตุ่มอีสุกอีใสสมัยโบราณ แต่ก่อนนะครับพี่น้องเพิ่นเพิ่นรักษาคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเพิ่นรักษานะครับ เขียวใบโพธิ์นะครับถือว่าได้ผลกับฮิโรไมซิน ได้ผลครับแล้วก็ยาพารา ที่รักษามาตลอดนะครับ ตอนนี้ผมบ่ได้ใส่ยาหยังแล้วครับตอนนี้บ่ได้ใส่ยาหยังเลย ในช่วงที่ให้กินยาสามตัวยานั่น ที่ผมได้เว้าให้พี่น้องฟังนั่น ให้กินอยู่ประมาณ สองอาทิตย์เลยครับพี่น้อง สองถึงสามอาทิตย์เลยล่ะ เช้าแลงเช้าแลงเลยครับ ต่อมากะ วิธีทานะครับผมก็ใส่มาด บดละเอียด คลุกเข้ากันกับ น้ำมันพืชนะครับคลุกเข้ากันกับน้ำมันพืชทา ไปบริเวณที่เพิ่นเป็นตุ่ม บริเวณผิวหนังเพิ่นเลยครับทาให้ทั่วเลย ครับผมแล้วก็มียาแหล่ควบคู่กันไป แล้วก็มีแป้งหมาเด้อพี่น้องเด้อแป้งหมาแป้งหมานี่ เป็นตัวไล่แมลงวันแมงมีแล้วก็ให้ ที่ซุกซ่อนอยู่ในขนของงัวนะครับ สามารถดูดกินเลือดได้นะครับพวก อ่าหมักเห็บหมักแดงน้อยๆนะครับที่มันอยู่ใน ผิวหนังงัวนะครับ แป้งหมาก็สามารถไล่ได้เด้อพี่น้องเด้อ แป้งหมาก็เบิดหลายปองเด้อพี่น้อง ผมก็เลยได้มาอัปเดต ถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาได้เบิ่งเพื่อจะเอาไปรักษางัว พี่น้องที่ เป็นโรคลัมปีสกินครับผม แล้วก็มาเบิ่งแผลนะครับแผลที่เพิ่นเป็น ตอนนั้นนะครับ นี่ครับพี่น้อง แผลที่เพิ่นเป็นตอนนั้นนะครับตอนนี้แห้งแล้วนะครับพี่น้องแห้งแล้ว แห้งหายดีแล้วครับนี่ พี่น้องเด้อ ต้องนุ่ยๆเพิ่นก่อนนะเพิ่นจะอยู่ครับ นี่ครับผมตอนนี้แห้งสนิทเลยครับ นี่ครับพี่น้องแห้งแล้ว อาการดีขึ้นนะครับ นี่ครับแห้งแล้วเรียบร้อยนะครับ ดีขึ้นเลยครับผม ครับพี่น้อง ที่เบิ่งคลิปนี้นะครับ หวังว่า คงจะได้ประโยชน์บ่หลายกันหน่อยเด้อครับเด้อ ถ้า เบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นำแน่ครับ แล้วก็ บอกต่อๆกันไปเด้อพี่น้องเด้อ ผมกล้าการันตีเลยครับว่า หายแล้วนะครับ ซึ่งติดหนักนะครับหนักอาการหนักแห้ง ตุ่มของเพิ่นนี่ ว่าเป็นไปทุก ขุมขนเลยนะครับทั่วผิวหนังเลยทั่วโตเลย ตอนนี้ก็แห้งสนิทแล้ว ถ้าพี่น้องเคยติดตามช่องอีสาน ยูทูป นะครับสำหรับ งัวตัวนี้ผม เคยได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแผลตัวนี้ เป็นแผลใหญ่ขนาด ไข่เป็ดไข่ไก่นะครับ เป็นหลุมลึกครับผมตอนนี้แห้ง เป็นหลุมลึกนะครับตอนนั้น ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ คอกนี้ฟาร์มนี้ คลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับ แล้วก็สิพาพี่น้อง ติดตาม งัวที่เป็นโรคลัมปีสกิน ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็สอบถามเจ้าของเพิ่นผู้ที่ งัวติดโรคลัมปีสกินว่าวิธีรักษาของเพิ่น รักษาแบบใดแน่นะครับใส่ยาอีหยัง นะครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมเอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าจังพ้อกับผมนะครับเนาะอีสาน ยูทูป ครับ สวัสดีครับ